กราบสวัสดีทุกคนครับอยู่กับผม Max Puttipong นะฮะอ่าก็สำหรับวันนี้นะฮะผมจะพาทุกคน มาดูความคืบหน้าของสะพานดำบางซื่อนะฮะทุกคนนะ ก็ นี่ก็ครบหนึ่งเดือนแล้วนะฮะจากวันที่หก สิงหานะฮะที่เริ่มมีการประกาศว่าจะซ่อมบำรุง ปรับปรุง อ่าพวกไม้หมอนที่ชำรุดปรับปรุงพวกหมุดยึดทางที่ไม่มีนะฮะ ก็หนึ่งเดือนเต็มเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างนะฮะทุกคนนะ ก็นี่เป็นบรรยากาศตอนช่วง อ่าสี่โมงครึ่งนะครับผมสี่โมงเย็นนะฮะ ก็เป็นสะพานดำบางซื่อนะทุกคนนะ อ่าก็จากที่เห็นนะฮะเขาก็เปลี่ยนเป็นนะ อ่าจากไม้หมอนนะเป็นเหล็กไปเลยนะฮะตอนนี้ ไม่รู้ว่าทุกคนเห็นไหมนะแต่จะซูมให้ดู เป็นแบบนี้เลย แล้วก็ ก็มีหมุดยึดทุกอันนะครับผม มีหมุดยึดทุกอัน ซึ่งส่วนอันเก่าก็ยังอยู่นะฮะ ส่วนอันเก่าไม้หมอนที่ยังผุก็คือยังอยู่นะครับยัง ฝั่งนี้ยังไม่ได้มีการ ปรับปรุงนะครับแต่ฝั่งทางนู้น เขามีการแก้ไขแล้วนะฮะ ก็ยังเหลือเวลาอีกสองเดือนอ่ามีเวลาเหลือๆนะฮะ ก็ในการทำงานของเขาก็จะทำงานกันช่วงกลางคืนนะครับ จากที่พี่เขาแจ้งมานะฮะ อาจจะมีกลางวันด้วยนะฮะอันนี้ก็ต้อง ค่อยๆดูกันไปนะทุกคนนะ นี่สภาพไม้หมอนเก่าแต่ส่วนอันใหม่นู่น อายะ สมัยคือมีแก้วเบียร์ด้วยงง แก้วน้ำหรือเปล่า คือยังไงไปนั่งตรงนั้นเหรอใช่เหรอ โอ้แจ๋วจริงๆ อ่าก็ถือว่าเสร็จทางนู้นน่าจะเสร็จแล้วนะผมจากที่ดูนะ น่าจะต้องไม่ต้องยึดอะไรมาก อ่าส่วนนี้ฝั่งนี้ก็ยังนะครับผม แต่ก็ต้องยอมรับว่าเขาทำงานกันเร็วนะแป๊บเดียวเองประมาณอาทิตย์กว่าสองอาทิตย์ก็ ฝั่งนู้นก็เสร็จแล้วนะฮะ อ่า นะเห็นความต่างเก่ากับใหม่เป็นธรรมดานะฮะ ไม้หมอนตัวนี้มีอายุการใช้งานที่นานมากนะครับ อายุการใช้งานที่นานมาก ไม้ก็เริ่มผุไปแล้วด้วย เป็นรูฮะ อ่ พอมาเปลี่ยนเป็นเหล็กแบบนี้มันก็ดีตรงหนึ่งที่ว่าอายุการใช้งานมันนานขึ้นยืดขึ้นนะฮะ ก็ไม่ได้ด้อยไปกว่าไม้หรือปูนเลยนะทุกคนนะ อ่า ถือว่าดีฮะมีหมุดยึดทุกอัน ล็อกแน่นหนา นะครับ ซึ่งมันก็ต่างจากอันเก่าเนาะจากที่ผมไม่มาดูตอนแรก บางอันยังไม่มีหมุดเลยทุกคน นะฮะ คิดว่าในยุคสมัยนั้นก็ยังไม่ได้มีเครื่องที่แบบ วัดขนาดไม้นะพอดูจากแต่ละอันก็ไม่ค่อยเท่ากันนะฮะ อ่า ถือว่าคืบหน้านะครับคืบหน้าเสร็จเร็วมาก เสร็จจริงๆ ช่วงนี้ก็รถไฟวิ่งผ่านน้อยนะฮะช่วง สี่โมงถึงสี่ถึงห้าโมงเนี่ยในช่วงบางซื่อรถจะว่าง อ่า นี่นะฮะ ก็พากันมาเดินชมอัปเดตกันนะครับว่ามีความคืบหน้ามากน้อยแค่ไหน ข้างล่างนั้นก็เป็นกระแสน้ำนะทุกคนนะ หัวน้ำแรงมากช่วงนี้ฝนตก กรุงเทพน้ำกระจาย บางที่นี่ท่วมไปเลยนะฮะ อ่า อืม ดูดีดูใหม่ขึ้นมาทันที อ่าทุกคนดูไม้นี้เอียงครับเอียงไม่รู้ว่าใครไปงัดหรือเปล่านะ <laughs> หยอกเล่นนะทุกคนนะ เวลารถไฟวิ่งมันก็มีการสั่นสะเทือนนะครับทำให้ถ้ามืดหมุดยึดมันหลุดเนี่ยมันก็จะมีการสั่น เป็นธรรมดานะฮะทุกคนนะ อ่าประมาณนี้ เห็นไหมแจ๋ว ตรงนี้เป็นสะพานดำบางซื่อนะครับผม อ่านี่ก็จะเป็นช่วงสิ้นสุดนะครับเสริมแค่นี้ ส่วนฝั่งที่เห็นก็จะเป็นปูนเลย เป็นขนาดร้อยปอนด์เลยนะฮะ โอเค อ่ะ พากันไปเดินดูใกล้ๆ ก็รถไฟฟ้าสายสีแดงนะครับผมสับเปลี่ยนขบวนนะฮะ อืมบรรยากาศตรงนี้นะฮะดูเผินๆผิวๆเนี่ยแบบ นึกว่าน้ำตกนะฮะเมื่อกี้มีนกมาเกาะด้วยถ่ายไม่ทันโอ้โห นะฮะอารมณ์ได้มาก อ่าขบวนรถสินค้านะครับผมเก้าแปดหกนะฮะ อ่าสุไหงโกลกไปทางสถานีกรุงเทพนะครับผมก็กำลังจะผ่านสะพานดำบางซื่อนะฮะ เพื่อที่จะเข้าสถานีสามเสนและสถานีกรุงเทพนะครับผม ตอนนี้สี่โมงครึ่งก็ขบวนล่าช้ามาก็หลายชั่วโมงอยู่นะฮะ ขบวนนี้ไม่รับผู้โดยสารนะครับผมมีแต่ ขนสัมภาระสินค้านะฮะ ในเส้นทางสายใต้นะครับ ถ้าอนาคตมีสายเหนือสายอีสานด้วยก็จะ ย่นเวลาในการขนส่ง กับขบวนรถโดยสารทำเวลาได้ดีขึ้นนะฮะ มันก็เป็นผลพวงกันนะครับผม โอ้ยตอนวิ่งผ่านสะพานนี่คือสั่นมากอะทุกคน <laughs> ในใจก็แอบหวั่นๆอยู่เหมือนกันนะเนี่ย โอเคผ่านไปแล้วนะครับก็ถือว่ารถไฟยังวิ่งผ่านได้ปกตินะฮะ อ่าในเที่ยวเย็นนี้ก็เป็นรถธรรมดานะครับผมที่สามศูนย์หนึ่งนะฮะกรุงเทพไปทางลพบุรีนะฮะ ก็กำลังจะข้ามผ่านสะพานดำนะทุกคนนะ อ่าดูไม้หมอนนะฮะโอ้โหสองฝั่งนี้แยกสีกันชัดเจน หัวรถจักรนี่เป็น จี อี เอ นะครับผมเป็นรถสัญชาติอเมริกันนะฮะ อะไรวะ ใครเนาะเด็กๆที่ไหนเนาะแบบนี้ พอคลอก็เข้าใจวิ่งช้าๆนะทุกคนนะ ฮัลโหลฝรั่ง